ยังไงเขาถ่ายเขาก็ถ่ายเอา
แกถ่ายเขาก็คือเขาแบบตามหารถคันนี้แล้วได้แล้วเขาจะซื้อไปให้น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยไง
เออเอาพูดเองเอา <laughs> ไอ้ตลกอะไรวะ
ก็เขาคิดไม่ออกว่าเขาจะพูดยังไงเองก็พูดให้เขาอะ
ไม่พูดหรอก
เองพูดให้เขาเองก็เองถ่ายนี่ไปเดี๋ยวเขาค่อยไปคิดที่บ้าน เองแค่เอาถ่ายแค่ตรงนี้แล้วสตาร์ทดูแล้วก็อะไรดูแค่นั้นแหละแล้วก็เอาขึ้นรถ
เอาพูดเองเอา
ไม่เองถ่ายไปเองก็ให้น้องเขาสตาร์ทดูเดี๋ยวเขาไปคิดที่บ้านก่อนเขาคิดก่อนเร็ว เนี้ยแล้วว่าเออมันโอเคนะมีเล่มมีอะไรพร้อมเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งให้เขานะอะไรเงี้ย
ส่งให้ใคร
ส่งให้น้องสาวเอ้ยน้องชาย
เอาไป ไปลองนี่
นี่นะคะจะซื้อ พอดีน้องติดต่อมาเนาะ เขาขายนะคะรถคันนี้ ไอ้ ที่บ้านอะไรนะบ้าน กันทรารมที่บ้านกันทรารมอำเภอกระสังนะคะ
มีอีกไหม มีอีกไหม
นี่นะคะ
จะซื้อไว้ขี่เอง
ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะแต่นี่นะคะมีเล่มพร้อมนะคะ มีท่อเดิม
แล้วเราคนไปตำรวจจะไม่จับอ่ะเนี่ย
มาให้ จับได้ไงเขามีเล่มอยู่
รถแต่งเนาะ
วันนี้วันอะไรวันเสาร์นี่นะคะ มาดูสภาพหน่อยนะคะ ก็โอเคนะคะสวยใช้ได้อะไรนะเขาเรียกอะไร
โซนิก
โซนิก เอ็กซ์ตาร์ดูสตาร์ทให้พี่ดูหน่อย วัยรุ่นทำเงินนะคะเนี่ยวัยรุ่นทำเงิน นี่นะคะฟังเสียงนะคะ ใช้ได้ไหมคะใช้ได้ไหมคะ <laughs> ใช้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถนะคะเราจะไปส่งให้เจ้าของเขาแล้วนะคะ
ถามใครล่ะ ก็รถวัยรุ่นเนาะ เราจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งเจ้าของเขาฮะในคันนี้คือมีเล่มพร้อมนะคะเนี่ย ภาษีพรบมีไหมขาด
ขาดเกิน
มันมีแค่เล่มเนาะ จ้ะไปเดี๋ยวจะไปเอาคนขึ้นรถกันเลยนะคะ อ่ะพี่เข็นไปนู่นได้ไหม
อันนี้ทำอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้58ชัก
58โลกใช่ไหม
สาม ครับ58ชักสามแคมแต่งครับ
อ๋อ 58 ชัก3แคมแตง
ครับ
มันเป็นเครื่องมันหรือว่าเครื่องอะไร
เครื่องมันนะครับ
เครื่องมันเลยเนาะ คาบูอะไรอะ
คาบูเอ็นโปรครับ
เอ็นโปรโห คาบูก็กินขาดแล้ว กินน้ำมันนะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ไปเดี๋ยวเอาไป ขึ้นรถ
ครับ นุก
มา นี่เขาจะมีท่อเดิมแถมไปให้ด้วยครับ
รถอยู่ไหน
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาจ่ายตังค์เรียบร้อยครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาไปส่งเจ้าของเขาครับเอาไปส่งใคร
ส่งน้องจ้ะ
น้องชาย น้องชายเองนี่ก็ขยันซื้อรถ
นะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าคันนี้เขาจะซื้อไปทำอะไร จะซื้อไปรื้อหรือจะซื้อไปทำอะไร
ไป เดี๋ยวมัดก่อน เป็นยังไง
ยอดใช้ได้เลยบิดติดมือเลย
ไปกับมันด้วยเหรออ้วน
เครื่องดีเครื่องดี
โหดูมันทำครับ
ขับมันเลยครับ
ขายไหม ขายไหม
ขาย
ขายเท่าไหร่
12,000ครับ
โอ้โห 12,000
12,000 12,000เครื่องดีคุ้มราคาคุ้มท่ออ้วนอองเงิน
แล้วไอ้คันเหลืองเนี่ย
58/3
แล้วเอาหมูมาให้น้องดิ
คันเหลืองนี่มาจากไหน
คันเหลืองนี่มาจากขุขันครับ
ขายเท่าไหร่
คันเหลืองนี่ขาย 9,500
9,500มีเล่มไหม
มีครับมีเล่มทะเบียนหาย เครื่องดีไม่ดังไม่ควัน
นายสตาร์ทดูดิ
ตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ได้ครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เขาไม่ให้สตาร์ทครับตอนนี้
คืออะไร สตาร์ทไม่ติดเหรอ
สตาร์ทติดสตาร์ทติด
แล้วทำไมสตาร์ทไม่ได้
ต้องเปลี่ยนไอ้นั่นใหม่ก่อน
กำลังเช็คเหรอ อันนี้อ่ะ
คันไหน
เนี่ย
คันนี้ขาย 9,500
9,500ขี่ได้เลย
ขี่ได้มีล้อมีอะไรชุดสีมีครบ ไม่มีเล่ม ท่ออ้วนอเงินเหมือนกันชุดล้อดำ
มาที่ต่อเทียนสามแรงแล้ว
โลก53
ลูก53ไม่ชัดเดิม กล่องรีแม็ก
โอเคได้ปิดผม
บิดติดมือดี
เจนแม่
ขี่ได้แล้วเหรอ
รอของครับรอของอยู่ วันสองวันก็ขี่ได้แล้ว
อ๋อนี่ครับมี3คันครับโอ้โห
คันสนใจได้ติดต่อได้ครับ
สนใจติดต่อได้ครับ